ลักษณะของคนที่มีความสุข หนึ่งครับ ไม่ต้อง show off ไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องซื้อสินค้าที่ราคาสูงเพื่อทำให้คนอื่นยอมรับ แต่ซื้อสินค้าที่ตัวเองรู้สึกดีจริงๆ อยากจะใช้จริงๆนะครับจะราคาสูงต่ำไม่เกี่ยวนะครับ สองครับ พูดน้อยแต่ฟังเยอะ คนที่เป็นนักฟังที่ดีเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีความเสถียรทางอารมณ์ และที่สำคัญคือคนที่มีความสุขเนี่ยมักจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ สามเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน มีความสุขกับการที่ตัวเองได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ สี่นะครับ ได้ช่วยเหลือคนอื่น คนที่มีความสุขนะครับ มักจะไม่ได้คิดถึงเพียงแค่ผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่จะคิดถึงผลประโยชน์ของคนรอบข้างแล้วก็มีความสุขกับการที่เห็นคนรอบข้างมีชีวิตที่ดีขึ้น กลับกันคนที่คิดแต่จะหวังผลประโยชน์สูงสุดเข้าตัวเองตลอดเวลาครับ กลับเป็นคนที่มีความร้อนรนตลอดเวลา เหมือนจะมีความสุขแต่มีความทุกข์ร้อนในใจนะครับห้าเป็นคนที่หัวเราะบ่อยนะครับ หกนะครับ ไม่อิจฉาคนอื่น แต่เวลาเห็นคนอื่นมีนู่นมีนี่เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องมีบ้างตลอดเวลา แม้กระทั่งในวันที่คนอื่นมีมากกว่า ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีน้อยลง